บนเส้นทางของชีวิตคุณไม่มีทางหลีกเลี่ยง คนที่ไม่ชอบคุณได้ตลอดไป แม้คุณจะเป็นคนดีแค่ไหนใจเย็นแค่ไหน หรือไม่เคยทำร้ายใครเลย แต่ความเกลียดชังความอิจฉาความไม่ชอบในเงียบๆมันก็จะยังเกิดขึ้นอยู่ดี บางครั้งพวกเขาไม่ได้เกลียดในสิ่งที่คุณทำ แต่เกลียดในสิ่งที่คุณเป็น เพราะคุณมีบางอย่างที่เขาไม่มี คุณเป็นแบบที่เขาไม่กล้าเป็น หรือบางทีคุณแค่มีความสุข ซึ่งนั่นมากพอแล้วที่จะทำให้บางคนเกลียดคุณ แต่การตอบโต้ด้วยอารมณ์แก้แค้นหรือเถียงกลับ จะยิ่งดึงคุณลงไปในระดับเดียวกับเขา ซึ่งคนที่มีคุณค่ากับตัวเองจริงๆ ไม่ควรปล่อยให้เป็นแบบนั้น การอยู่เหนือไม่ได้หมายถึงการหยิ่ง แต่หมายถึงการไม่ลดคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะใครบางคนมองคุณต่ำ ในคลิปนี้จะพาคุณไปพบกับ สามสิบ วิธีวางตัวให้เหนือชั้น ไม่ต้องใช้วาจาร้ายไม่ต้องเอาคืนด้วยแรง แต่ใช้จิตวิทยามุมคิดและการควบคุมตัวเอง เพื่อให้เขาเจ็บลึก โดยที่คุณไม่เปลืองพลังเลยแม้แต่น้อย ยิ่งคุณสงบเขาจะยิ่งสับสน ยิ่งคุณมั่นคงเขาจะยิ่งรู้สึกแพ้ และนั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง วิธีที่หนึ่ง นิ่งให้เหนือแล้วปล่อยให้เขาเจ็บด้วยความสงบของคุณ ความนิ่งคือคำตอบที่เสียงดังที่สุด บางคนเกลียดคุณไม่ใช่เพราะคุณแย่ แต่เพราะเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และเมื่อคุณนิ่งไม่โต้ตอบไม่แสดงท่าทีใด ฮ่าฮ่า คุณกำลังส่งข้อความโดยไม่ใช้คำพูดว่า ฉันไม่ใช่คนที่คุณควบคุมได้อีกต่อไป วิธีที่สอง ยิ้มเบาๆ แล้วเดินผ่านคนที่เกลียดคุณราวกับเขาไม่มีอยู่จริง คนที่ยิ้มได้ในวันที่ถูกเกลียดคือคนที่ชนะใจตัวเองได้แล้ว รอยยิ้มไม่ใช่เพราะคุณไม่เจ็บ แต่เพราะคุณไม่อยากให้เขารู้ว่าเขามีอิทธิพลต่อคุณ ยิ้มอย่างสุภาพแล้วเดินต่อไปแบบไม่เหลียวมอง มันคือการตอบกลับที่มีพลังมากกว่าเสียงตะโกน วิธีที่สาม ให้ความเงียบทำงานแทนคำพูด คนฉลาดรู้ว่าเงียบเมื่อไรคือการพูดที่ดังกว่าใคร อย่าพูดกลับอย่าปะทะอารมณ์ ปล่อยให้เขาพูดไปคนเดียวแล้วให้ความนิ่งของคุณสะท้อนทุกอย่างกลับไป ไม่มีอะไรทำให้คนที่เกลียดคุณเจ็บเท่ากับการที่เขารู้ว่า คุณไม่ใส่ใจเขาแม้แต่นิดเดียว วิธีที่สี่ ประสบความสำเร็จให้เขาเห็นแต่อย่าพูดถึงมันเลย คนที่เกลียดคุณมักเงียบตอนคุณชนะแต่จะเสียงดังเมื่อคุณผิดพลาด ไม่มีอะไรเจ็บกว่า การเห็นคนที่ตนเองเกลียดมีความสุขและประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องอวด เพียงใช้ชีวิตของคุณให้ดีขึ้นทุกวัน ปล่อยให้ความสำเร็จเป็นเสียงตอบโต้ที่เขาไม่สามารถต้านได้ วิธีที่ ห้า อย่าพยายามอธิบายตัวเองให้คนที่ตั้งใจเกลียดฟัง ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับคำอธิบายจากคุณ คนที่อยากเกลียดคุณจะไม่มีวันเข้าใจเหตุผลใด อย่าเสียพลังให้กับคนที่ฟังแค่เพื่อหาจุดตำหนิ จงเก็บคำอธิบายไว้ให้คนที่รักและเชื่อในตัวคุณจริง วิธีที่ หก ไม่ต้องพูดชื่อเขาให้ความเงียบของคุณเป็นคำตอบ คุณไม่ต้องพูดชื่อใครให้เปลืองคำ ความเงียบของคุณจะบอกทุกอย่างแทน เมื่อคุณไม่พูดถึงเขาไม่แม้แต่เอ่ยชื่อ ไม่ต้องเหน็บแนมไม่ต้องโพสต์จิกัด มันจะทำให้คนที่เกลียดคุณ รู้สึกไร้ตัวตนในชีวิตคุณ นี่คือบทลงโทษเงียบๆที่เจ็บกว่าอะไรทั้งหมด เพราะเขารู้ตัวว่า เขาไม่สำคัญพอแม้แต่จะถูกรำคาญจากคุณ จิตวิทยาเบื้องหลัง การไม่พูดถึงการตัดความสำคัญ สมองมนุษย์จะตื่นกลัวเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในสายตาใคร และการที่คุณนิ่งไม่พูดไม่สนใจ คือการสร้างความรู้สึกด้อยค่าเงียบๆให้เขา วิธีที่ เจ็ด อย่าลงไปเล่นในเกมของเขา เพราะคุณไม่ได้อยู่ในลีกเดียวกัน ถ้ามีคนขว้างหินใส่คุณคุณไม่จำเป็นต้องเก็บมันขึ้นมาแล้วโยนกลับ คนที่เกลียดคุณอาจพยายามกวนคุณทิ่มแทงคุณด้วยคำพูดหรือพฤติกรรม แต่การที่คุณไม่เล่นตามเกม ไม่ตอบโต้ไม่เอาคืนไม่สาดอารมณ์ จะทำให้เขารู้สึกอับอายในสิ่งที่ตัวเองทำ คุณกำลังใช้พลังของระดับจิตใจที่สูงกว่าเพื่อยืนอยู่เหนือสถานการณ์ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแต่เพราะคุณแข็งแกร่งพอจะไม่ต้องลงไปเปื้อน วิธีที่ แปด ทำชีวิตให้ดีจนคนที่เกลียดคุณต้องแอบดูคุณทุกวัน คุณไม่ต้องทำให้ทุกคนรักคุณ แค่ใช้ชีวิตให้ดีพอที่แม้แต่คนเกลียดยังต้องติดตาม หนึ่งในวิธีที่เจ็บช้ำที่สุดสำหรับคนที่เกลียดคุณ คือเมื่อเขาต้องเห็นคุณประสบความสำเร็จ แต่ไม่สามารถแสดงความยินดีหรือเอ่ยคำชมได้ เขาอาจจะแอบดูคุณในโซเชียลมีชื่อคุณอยู่ในปากเขาเสมอ แต่เขาไม่เคยพูดในทางบวกเลยสักครั้ง และนั่นแหละคือสัญญาณว่าคุณกำลังชนะ จิตวิทยาเบื้องหลัง มนุษย์มีแนวโน้มจะเฝ้ามองสิ่งที่ตนเองอิจฉา และยิ่งคุณนิ่งเงียบไม่สนใจ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองได้กว่าคุณเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว วิธีที่ เก้า รักษาระยะห่างอย่างใจเย็น ระยะห่างไม่ใช่ความเกลียด แต่มันคือกรอบป้องกันใจคุณจากพลังลบ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปพิสูจน์อะไรกับใคร โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยให้คุณค่าคุณเลย สิ่งที่คุณควรทำคือรักษาระยะให้พอดี ไม่ใกล้จนเจ็บ ไม่ไกลจนเกลียด แค่พอดีที่จะปกป้องใจคุณจากพลังลบ เพราะคนที่เกลียดคุณเขาไม่ได้ต้องการแค่ชนะ เขาต้องการลากคุณลงไปอยู่ในระดับเดียวกัน และถ้าคุณยังยืนอยู่ตรงนั้น คุณก็จะถูกรูดลงไปเรื่อย ฮ่าฮ่าวิธีที่สิบอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าแล้วปล่อยให้คนที่เกลียดคุณจมในความว่างเปล่า ชีวิตคุณควรเต็มไปด้วยคนที่รักไม่ใช่คนที่คุณต้องพยายามพิสูจน์อะไรให้เขาเห็น อย่าใช้เวลาอธิบายตัวเองกับคนที่เกลียดคุณ ใช้เวลานั้นมอบให้กับคนที่รักคุณอย่างจริงใจ จงสร้างวงล้อมของพลังบวกจิตใจดีและการสนับสนุนที่แท้จริง ปล่อยให้คนที่เกลียดคุณ เจ็บในความโดดเดี่ยวของเขาเอง เพราะยิ่งคุณเติบโตในวงล้อมของคนที่ดี คนที่มีใจมืดก็จะรู้สึกเหมือน คนนอกอย่างสมบูรณ์แบบ วิธีที่ สิบเอ็ด พัฒนาตัวเองเงียบๆจนเขาไม่รู้ตัวว่าคุณก้าวไปไกลแล้ว คุณไม่ต้องอวดให้ใครเห็นแค่ก้าวต่อไปแบบเงียบๆก็พอ คนที่เกลียดคุณมักคิดว่าคุณจะอยู่ที่เดิม เขาเฝ้ารอดูวันที่คุณล้มหรือไม่สำเร็จ เพราะในใจเขา เชื่อว่าคุณไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ แต่คุณไม่ต้องโต้กลับด้วยคำพูด แค่เงียบและพัฒนาตัวเองแบบต่อเนื่อง จงทำให้ชีวิตคุณค่อยๆ เติบโต จนวันหนึ่งเขามองกลับมาแล้วพบว่า คุณไปไกลเกินกว่าที่เขาจะวิจารณ์ได้อีกต่อไปแล้ว วิธีที่ สิบสอง ไม่พูดลับหลังแม้เขาจะทำกับคุณแบบนั้น ความดีที่คุณเลือกจะทำแม้กับคนที่เกลียดคุณคือสิ่งที่ยกระดับจิตใจคุณเสมอ เมื่อเขาพูดลับหลังคุณใส่ร้าย ด่าทอ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำคือ โต้กลับในแบบเดียวกัน แต่คุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในสนามนั้น จงเลือกที่จะรักษาศักดิ์ศรีของคุณด้วยความเงียบ และใช้ความเงียบนั้นเป็นคำตอบ ว่าฉันต่างจากคุณและฉันจะไม่ลดตัวเองไปเหมือนคุณ วิธีที่ สิบสาม ตอบแทนด้วยความเมตตาแม้ในใจจะไม่ยอมรับเขาเลยก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องรักเขา แต่คุณสามารถเลือกที่จะไม่เกลียดเขาได้ นี่คือวิชาจิตวิทยาที่สูงขึ้น ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ง่ายแต่ให้คุณลอง คุณไม่ต้องยิ้มให้เขาทุกวันไม่ต้องติดสนิท แต่คุณสามารถเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความเกลียด บางครั้งความเมตตาในระดับพื้นฐาน เช่น ไม่พูดซ้ำเติม ไม่ประชด ไม่แกล้งกลับ คือการรักษาระดับจิตใจของคุณให้สูงเหนือพวกเขา และเมื่อตัวคุณไม่จมกับความแค้น คุณจะกลายเป็นคนที่เขาไม่สามารถแตะต้องได้เลยจริง ฮ่าฮ่า วิธีที่ สิบสี่ ใช้ความสำเร็จของคุณเป็นเสียงเงียบที่ดังกว่าทุกคำวิจารณ์ ถ้าคุณกำลังเดินตามฝัน อย่าหยุดเพื่อขว้างหินใส่สุนัขที่เห่าอยู่ข้างทาง จำไว้ว่า คนที่เกลียดคุณไม่ได้อยากฟังคำอธิบาย เขาแค่อยากเห็นคุณล้มเหลว เพื่อเขาจะได้รู้สึกดีขึ้น ดังนั้นอย่าลดเวลาในชีวิต เพื่ออธิบายตัวเองให้คนแบบนี้ฟัง จงเอาเวลานั้นมาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คุณไม่จำเป็นต้องเถียงขอแค่เดินต่อและสำเร็จให้ได้ เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะกลายเป็นหลักฐาน ว่าความเงียบความอดทนและวินัย มีพลังมากกว่าคำพูดนับพันคำ วิธีที่ สิบห้า ให้เวลาพิสูจน์ว่าใครกันแน่ที่น่าเชื่อถือ คนที่พูดมากมักลืมว่าคนอื่นเฝ้าดูเขาอยู่เงียบๆ คนที่เกลียดคุณมักชอบพูดเรื่องของคุณให้คนอื่นฟัง บิดเบือนโจมตีแอบเหน็บแนม แต่คุณไม่ต้องเถียงให้ใครฟัง เพราะเวลาจะคัดกรองทุกอย่าง วันหนึ่งคนรอบตัวเขาจะเริ่มเห็น ว่าเรื่องที่เขาพูดมันไม่ใช่ความจริง และเขาจะสูญเสียความน่าเชื่อถือ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ขอเพียงคุณนิ่งมั่นคงและใช้ชีวิตให้ดี คำพูดของเขาจะกลายเป็นเพียงเสียงลม ที่ไม่มีใครเชื่อนอกจากเขาเอง วิธีที่ สิบหก มีความสุขอย่างเงียบๆให้เขาอิจฉา โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องโชว์แต่มันสั่นสะเทือนใจคนที่อิจฉาได้มากที่สุด คุณไม่ต้องถ่ายรูปทุกความสำเร็จ ไม่ต้องโพสต์ทุกการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องแชร์ให้ใครรู้ว่าคุณดีขึ้นแค่ไหน จิตวิทยาที่สำคัญคือ คนที่เกลียดคุณเขาจะแอบตามดูคุณ และยิ่งคุณสุขแบบนิ่งๆเรียบ ฮ่าฮ่า เขาจะยิ่งคาใจว่าทำไมคุณยังยิ้มได้ ความสุขแบบไม่โอ้อวดคือความสุขที่สง่างาม และเป็นความสุขที่ทำร้ายใจศัตรูได้แบบนุ่มลึก วิธีที่ สิบเจ็ด จงเฉยเมยให้มากกว่าที่เขาคาด คนที่เกลียดคุณอยากเห็นคุณโกรธ อยากให้คุณปั่นป่วน แต่การที่คุณเฉยเมยคือสิ่งที่เขาแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ลองสังเกตคนที่จ้องจะหาเรื่องคุณ เขาจะคอยจุดไฟคอยบีบให้คุณตอบโต้อย่างร้อนแรง แต่ถ้าคุณทำในสิ่งตรงข้ามคือ นิ่งเฉยปล่อยผ่าน คุณกำลังทำให้เขาเสียศูนย์แบบไม่มีทางตอบโต้ ความเฉยเมยคืออาวุธลับที่เจ็บลึก เพราะคนที่เกลียดคุณต้องการปฏิกิริยา แต่เมื่อเขาไม่ได้มันเขาจะหงุดหงิด และเจ็บช้ำกับความไม่สำคัญของตัวเองในชีวิตคุณ วิธีที่ สิบแปด กล้าให้อภัยในใจไม่ใช่เพื่อลืมเขาแต่เพื่อปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ คุณไม่ให้อภัยเขาเพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะคุณสมควรได้อิสระจากเขา บางคนอาจทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดโดนหักหลัง แต่ถ้าคุณยังเก็บความโกรธ ไว้ คุณกำลังยอมให้เขาอยู่ในใจคุณแบบไม่ต้องจ่ายค่าเช่า จงให้อภัยเขาไม่ใช่เพราะเขาดี แต่เพราะคุณต้องการตัดพลังลบที่จะดึงคุณลงไป การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญทางจิตใจ และคนที่กล้าปล่อยวางคือคนที่ชนะโดยไม่ต้องสู้ วิธีที่ สิบเก้า พูดให้น้อยแต่ทำให้ชัดเจนว่าคุณมีคุณค่าโดยไม่ต้องเปรียบเทียบ จงใช้คุณค่าของตัวเองเป็นคำตอบแทนคำอธิบาย ไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าคุณเป็นใครกับทุกคน โดยเฉพาะคนที่เกลียดคุณเพราะเขาไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ แต่เขาฟังเพื่อจับผิดและขุดให้คุณพัง จงพูดให้น้อยแต่ใช้การกระทำความสำเร็จความคิดที่สุขุม เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตนของคุณ วันหนึ่งเขาจะเงียบ ไม่ใช่เพราะเขายอมรับแต่เพราะเขาเทียบไม่ได้ วิธีที่ ยี่สิบ ทำใจให้ได้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบคุณและนั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนพอใจ คุณเกิดมาเพื่อมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น หนึ่งในวิธีที่อยู่เหนือคนเกลียดได้อย่างแท้จริงคือ หยุดพยายามเปลี่ยนเขาและยอมรับว่า บางคนจะไม่ชอบคุณไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหนก็ตาม เมื่อคุณเข้าใจหลักจิตวิทยาข้อนี้ คุณจะปล่อยเขาไปได้อย่างสงบ และเอาพลังชีวิตของคุณกลับคืนมาใช้กับคนที่เห็นค่า คุณจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป เพราะคุณรู้แล้วว่าความเกลียดของเขา ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณเลย วิธีที่ ยี่สิบเอ็ด จงมองคนที่เกลียดคุณเป็นครูที่ไร้ใบประกาศ เขาอาจไม่ได้มีเจตนาดี แต่เขาสอนคุณเรื่องที่คนหวังดีสอนคุณไม่ได้ บางครั้งคนที่ไม่ชอบคุณ จะคอยจับผิดวิจารณ์ได้ค่า แม้สิ่งที่เขาพูดจะเจ็บแต่คุณสามารถหยิบเอามาเรียนรู้ ได้ บางคำวิจารณ์ทำให้คุณเห็นข้อผิดพลาด บางการดูถูกผลักคุณให้พัฒนา บางความเกลียดเตือนให้คุณรู้ว่าใครควรห่าง จงใช้พวกเขาเป็นครูเงียบๆ ที่ทำให้คุณเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นและรู้จักระวังใจมากขึ้น พวกเขาคิดว่าเขากำลังทำร้ายคุณ แต่จริงๆ เขากำลังยกระดับคุณอยู่โดยไม่รู้ตัว วิธีที่ ยี่สิบสอง เดินผ่านเขาไปด้วยหัวใจที่ไม่ต้องการการยอมรับ ความสง่างามของคนเข้มแข็งคือเดินผ่านดราม่าโดยไม่ต้องหยุดอธิบาย คุณไม่ต้องพยายามให้เขาเข้าใจ เพราะคนที่เกลียดคุณจะฟังคุณผ่านเลนส์ของอคติอยู่ดี สิ่งที่คุณควรทำคือ ใช้ชีวิตให้เต็มที่โดยไม่ต้องรอคำอนุมัติจากใคร เมื่อคุณเดินไปด้วยศรัทธาในตัวเอง และปล่อยให้คำพูดลอยผ่านหูไปเหมือนลม คุณจะพบว่าอิสรภาพที่แท้จริง คือ การไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดูนอกจากตัวคุณเอง วิธีที่ ยี่สิบสาม อย่าใช้ความรู้สึกตัดสินคนที่ใช้เหตุผลในการทำร้ายคุณ เขาอาจไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน แต่เป็นคนที่เลือกทำร้ายคุณด้วยสติเต็มร้อย บางคนที่เกลียดคุณไม่ได้ทำเพราะอารมณ์ แต่เขาตั้งใจวางแผนให้คุณรู้สึกพัง สิ่งที่คุณต้องรู้คือ อย่าตอบโต้เขาด้วยความรู้สึก เพราะคุณจะตกเป็นเหยื่อในเกมเขา จงรักษาความนิ่งรักษาความรู้สึกตัว แล้ววางกลยุทธ์ด้วยเหตุผล เช่นเลือกห่างเลือกเงียบเลือกเดินออกอย่างมีศักดิ์ศรี ยิ่งคุณมีสติเขาจะยิ่งร้อนรุ่ม เพราะเขารู้ว่าเขาควบคุมคุณไม่ได้ วิธีที่ ยี่สิบสี่ เปลี่ยนความเกลียดที่เขามีให้เป็นแรงผลักให้ตัวเองไปไกลขึ้น พลังลบถ้าใช้ถูกวิธีมันจะกลายเป็นพลังบวกที่ไม่มีใครหยุดคุณได้ คนที่เกลียดคุณอาจเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บที่สุด แต่คุณสามารถใช้พลังแห่งความเจ็บ นั้น เปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงในการลุกขึ้น ใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดัน ใช้การถูกเมินเฉยเป็นแรงผลักให้สร้างผลงาน ใช้การถูกกีดกันเป็นแรงผลักให้หาทางอื่นที่ดีกว่า ความเกลียดที่เขามีคือของเขา แต่คุณจะเปลี่ยนมันเป็นพลังงานของคุณได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับใจคุณเอง วิธีที่ ยี่สิบห้า ให้ความสำเร็จของคุณเงียบแต่เปลี่ยนโลกของคุณให้ดัง คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครขอแค่คุณภูมิใจกับสิ่งที่คุณเป็นก็พอแล้ว อย่าเอาความสำเร็จไปอวด อย่าเอาความก้าวหน้าไปเทียบกับใคร และอย่าเอาความเจริญของคุณไปสะกิดอารมณ์คนที่เกลียดคุณ เพราะสิ่งที่เจ็บที่สุดสำหรับเขา ไม่ใช่การที่คุณไปโอ้อวดให้เขาเห็น แต่คือการที่คุณประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องมีเขา จงปล่อยให้ชีวิตที่เติบโตของคุณพูดแทนคุณเงียบ ฮ่าฮ่า และนั่นคือคำตอบที่เขาไม่มีวันกลืนลงคอได้ วิธีที่ ยี่สิบหก ตัดขาดอย่างเงียบๆแล้วเดินออกมาโดยไม่ต้องหันกลับไป ไม่ใช่ทุกการจากลาคือความเศร้าบางครั้งคือจุดเริ่มต้นของความสงบที่คุณสมควรได้รับ เมื่อคุณมั่นใจว่าใครบางคนเกลียดคุณอย่างชัดเจน ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนพูดดีแค่ไหน เขายังมองคุณเป็นศัตรูอยู่ดี จิตวิทยาข้อนี้คือ อย่ารอให้เขาทำร้ายคุณจนคุณหมดใจเอง แต่จงตัดสินใจเดินออกมาอย่างสงบ โดยไม่ต้องส่งเสียง ไม่ต้องร้องขอ และไม่ต้องหันกลับไป การเดินออกจากพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยทางใจ คือการเคารพตัวเองขั้นสูงสุด วิธีที่ ยี่สิบเจ็ด ยกระดับตัวเองในทุกมิติจนเขาไม่กล้าเข้ามาเล่นสงครามอีก คนที่ยิ่งสูงขึ้นจะยิ่งไม่ต้องลงมาเล่นโคลน ไม่มีใครอยากต่อสู้กับคนที่สูงเกินเอื้อม และคนที่เกลียดคุณส่วนใหญ่จะเริ่มถอย เมื่อเขารู้ว่าคุณไปไกลเกินกว่าที่เขาจะยุ่งได้แล้ว ยกระดับตัวเองให้มากที่สุด พัฒนาทักษะ สร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ รักษาจริยธรรม ฝึกคิดฝึกพูดฝึกนิ่ง ยิ่งคุณสง่างาม เขาจะยิ่งรู้สึกเล็กลง และวันหนึ่งเขาจะไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ระดับเดียวกับเขาอีกแล้ว วิธีที่ ยี่สิบแปด อย่าฉลองชัยชนะให้เขารู้แต่จงใช้มันเป็นพลังเงียบในการไปต่อ ชัยชนะที่สงบคือชัยชนะที่ยั่งยืน เมื่อคุณสำเร็จบางอย่างอย่าเพิ่งรีบโพสต์อย่ารีบแชร์อย่ารีบสะใจ เพราะในโลกของจิตวิทยา การฉลองดังๆอาจทำให้เขารู้ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ แต่ถ้าคุณเงียบ ใช้ความสำเร็จต่อยอดเงียบ ฮ่าฮ่าทำให้ดีขึ้นไปอีกเรื่อย ฮ่าฮ่าจนเขารู้สึกว่าเขาตามไม่ทันแล้ว วันหนึ่งเขาจะรู้ว่า เขาไม่ใช่แค่แพ้คุณแต่เขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะแข่งกับคุณอีก วิธีที่ ยี่สิบเก้า รักษาความดีของตัวเองไว้ให้แน่นไม่ว่าเขาจะพยายามลากคุณลงแค่ไหน คนเกลียดคุณอาจทำให้คุณโกรธแต่เขาไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเขา จงอย่าให้ใครเปลี่ยนแก่นแท้ของคุณ เพียงเพราะคุณต้องการเอาคืน การที่คุณยังเป็นคนที่สุภาพใจเย็นไม่ใส่อารมณ์ แสดงว่าคุณชนะในเกมศักดิ์ศรี แล้ว เขาใช้ความเกลียดคุณใช้เมตตา เขาใช้คำพูดแยกคุณใช้ความเงียบ เขาเล่นต่ำคุณยืนสูง การยึดมั่นในความดีไม่ใช่การอ่อนแอ แต่มันคือพลังเงียบที่เขาไม่มีวันมีได้ วิธีที่ สามสิบ ให้อภัยเงียบๆแล้ว หายไปจากชีวิตเขาเหมือนไม่เคยมีอยู่ บางครั้งการเอาคืนที่สงบที่สุดคือการหายไปจนเขาตามไม่เจออีกเลย สุดท้ายแล้วถ้าคุณอยากชนะอย่างผู้มีปัญญา อย่าเอาความเกลียดไปเล่นเกมเดียวกับเขา แต่จง ให้อภัยเขาในใจ ถอนตัวจากวงจรปะทะ แล้วใช้ชีวิตให้ดีจนเขาไม่มีโอกาสจะมองคุณแบบเดิมได้อีก หายไปจากชีวิตเขาอย่างหมดจด โดยไม่ต้องบอกลาไม่ต้องอธิบาย และปล่อยให้เขานั่งอยู่กับความว่างเปล่าที่คุณทิ้งไว้ นั่นคือบทเรียนที่ลึกที่สุดและเจ็บที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องพูดสักคำ เหนือชั้นโดยไม่ต้องชนะใครปล่อยให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจไปเอง ในโลกแห่งความสัมพันธ์ ไม่ใช่ทุกคนที่เราจะรักและไม่ใช่ทุกคนจะรักเรา คุณอาจจะต้องเผชิญกับคนที่เกลียดคุณโดยไม่รู้สาเหตุ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณเคยดีกับเขา แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่า คำถามสำคัญคือ คุณจะตอบสนองต่อความเกลียดเหล่านั้นอย่างไร คุณอาจเลือกจะโต้กลับ คุณอาจพยายามอธิบาย หรืออาจพยายามให้เขาเข้าใจคุณ แต่ในโลกของจิตวิทยากลยุทธ์มีทางเลือกที่ดีกว่า ไม่ใช่การสู้กลับแต่คือการสูงขึ้น จงวางตัวให้นิ่ง สง่างาม เงียบแต่ทรงพลัง และเดินออกจากเกมที่เขาหวังจะลากคุณลงไปเล่นด้วย ความจริงคือ คนที่เกลียดคุณมักเจ็บจากสิ่งที่คุณเป็น เขาอาจรู้สึกด้อยเพราะคุณกำลังเติบโต เขาอาจรู้สึกพ่ายแพ้เพราะคุณนิ่งเกินไป เขาอาจรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเขา และนั่นเจ็บกว่าคำด่าใด ฮ่าฮ่าคุณไม่จำเป็นต้องสู้ เพราะการสงบและไปต่อคือกลยุทธ์ที่เหนือกว่า บางครั้งความพ่ายแพ้ของเขาไม่ได้มาจากการที่คุณชนะ แต่เพราะคุณไม่แม้แต่จะสนใจจะเล่นเกมกับเขาเลย เมื่อคุณยกระดับใจได้จริง คุณจะไม่ต้องเอาชนะใคร คุณจะไม่ต้องพูดเพื่อให้ใครยอมรับ คุณจะไม่ต้องอธิบายสิ่งที่เขาไม่อยากเข้าใจ และที่สำคัญคุณจะไม่ถูกลากให้เสียศักดิ์ศรีเพราะคำพูดใคร คนที่สูงขึ้นด้วยใจจะไม่ยืนอยู่ในสนามประลองของอารมณ์ แต่เขาจะยืนอยู่บนความสงบของตนเอง และมองคนที่เกลียดเขาด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ สรุปวิธีวางตัวเหนือชั้นให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจไปเอง หนึ่ง อยู่เฉยให้มากกว่าพูด สอง ยกระดับชีวิตเงียบ ฮ่าฮ่า สาม ไม่ต้องอวดไม่ต้องแข่ง สี่ ใจเย็นให้ลึกกว่าที่เขาคิด ห้า ใช้ความสำเร็จตอบแทนโดยไม่ต้องส่งเสียง หก หายไปจากวงจรดราม่าอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายคนที่คุณไม่สู้กลับเลยนี่แหละจะรู้สึกเจ็บที่สุด เพราะเขาไม่มีโอกาสได้ทำร้ายคุณแม้แต่ทางใจ จงใช้ชีวิตให้เต็มที่แล้วปล่อยให้พลังใจของคุณทำหน้าที่เงียบๆ คุณไม่ต้องยืนบนเวทีเดียวกับคนที่เกลียดคุณ ขอแค่คุณยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ที่สงบเข้มแข็ง สร้างสรรค์ และไม่มีที่ว่างให้พลังลบของใครเข้ามาอยู่ได้อีก เพราะคนที่สงบได้จะสูงขึ้นเสมอ และเมื่อคุณสูงขึ้นใครจะเกลียดคุณก็ไม่อาจแตะต้องคุณได้อีกเลย จำไว้ว่าการวางตัวเหนือชั้นไม่ใช่การสู้กลับแต่เป็นการ สูงขึ้น ด้วยใจสงบและปล่อยให้คนที่เกลียดคุณเจ็บช้ำน้ำใจไปเอง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องของเราเพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้อีกนะครับข้าขอบคุณมากครับ